สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับร้าน Alisa Furniture สาขาจตุจักรนะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่ห้อง อี ศูนย์ สอง หลังตลาดปลาเลขที่ ห้าแปดแปดทับแปด เขตจตุจักร แขวงจตุจักรนะคะ อยู่กรุงเทพนะคะ ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หก สาม สอง แปด นะคะ ถ้ามาไม่ถูกสามารถโทรมาได้นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาชมสินค้าในร้านของเรานะคะ สามารถชมได้เลยค่ะ จุดเด่นของร้าน Alisa Furniture นะคะ ร้านของเรานะคะใช้ไม้จามจุรี เป็นไม้แผ่นเดียวแผ่นใหญ่ค่ะ ไม่มีการต่อไม้ ไม้ของเรามีความหนาอยู่ที่ สิบ เซน ผ่านการอบแห้งโดยระบบอินฟราเรด และมีการอบยากันมอดกันแมลงโดยผ่านแก๊สนะคะ ร้านของเรา จะผลิตไม้ที่มีคุณภาพและราคาไม่สูง ลูกค้าสามารถเอื้อมถึงได้ และไม้ของเรามีคุณภาพเทียบเท่ากับไม้สักค่ะ